สตาร์ทเครื่องสิ เราต้องมี
อะไรปลากระป๋อง
ปลากระป๋องช่วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะทดสอบถังใหม่นะว่ามันจะแรงกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ
มันเกี่ยว
ว่าใส่ถังนี้ไม่แรงฮะ ไม่เกี่ยวใช่ไหมเฮ้ยต้องแรงกว่าเดิมสิพี่
โอ้โห
<laughs> จะลองถังใหม่แล้วถ้าเกิดว่ามันแรงกว่าเดิมก็ ต้องไปทำเลยนะครับบางทีสีอาจจะไม่ถูกโฉลกไง ใช่ไหมพี่ <laughs> พี่สันมั่วไหม
มั่ว มั่วจริงๆโอ้โห
<laughs> พี่สันไม่ได้มั่วนะครับ <laughs> แต่พี่สันเลอะเทอะ <laughs> บางท่านก็บอกว่าโชว์ห่วยบ้างอะไรบ้างก็
น้ำลายอ่ะ
ไม่เป็นไรน้ำลายก็ ไม่เป็นไรนะครับผมชินแล้ว เดี๋ยว จะติดเครื่องนะครับ
จับปะเนี่ย
จับสิ
มา จับอีกแล้ว
เดี๋ยว ขออนุญาตวาง
เอา
เดี๋ยวหาควงไงวะเนี่ย
เอา
โหติดว่ะ
ติดอะไรอ่ะ
ติดมือหมุนอ่ะอันนี้มันยาวไปอ่ะ
มัดไว้ดิ
นี่เนาะ
มัดติดอันนี้นี่
ได้อยู่นี่
เอา
เดี๋ยวพอมันเครื่องมาติดก็ได้ อ่ะเปิดแก๊สโอเค
เปิดไงกดใช่ไหม
เปิดก่อน
อ๋อ เราไม่ถนัดเราไม่ค่อยใช้ปลากระป๋องอย่างเขาอ่ะ
เปิดไงวะ
เฮ้ยนั่นแหละออก เฮ้ยบุ้ง
อ่ะ
เอา
ยัง
โอ้ยอันตรายเว้ย
หมุนออก
เอา อะไรวะเนี่ย
อ่ะติดแล้ว โอ้โหน้ำมันนะครับไหล เอาแบบฝานบแล้วป่ะ พี่สันทำไปทั่วแล้วเดี๋ยวโดนด่าอีก อ่ะโอเคติดแล้ว เดี๋ยวไปย่ำนากันนะครับ ไปเรา กระแทกหน่อยนะครับ มายัง มาแล้วสิ <laughs> โอ้เดินเบาไม่ได้นะครับ โอ้สีสวยมากแจ่มเลยอ่ะ <laughs> วิ่งหนีเลยนะครับ เกียร์หนึ่งนะครับ ขอวอร์มเครื่องนิดนึง เกียร์สอง ไปไหวหรือเปล่า เฮ้ยไปได้อ่ะ เฮ้ยแรงนะเนี่ย หากก็ลองให้ดูแล้วนะครับ แบต GoPro มันหมดก่อนเลยไม่ได้ต่อเนื่องนะไม่รู้ว่าได้กี่นาทีนะครับ ก็
เดินไปเดินมาเหยียบเอาตรง
ที่ ลองก็ ที่ลองขับก็เหมือนเดิมนะเหมือนที่เอาลองที่มันที่ตุ่มมันขาดวันนั้นนะเหมือนกันแรงยังแรงเหมือนเดิมนะครับ เอาแต่ว่า อันนี้หลุดหายนะครับน็อตโอ้โหสีทอกเลยอ่ะ <laughs> อันนี้เกือบหลุดดีนะขึ้นก่อน หลุดหมดเลยเพราะว่ามันสั่นนะครับ สำหรับล้อก็ ถ้าเกิดว่าจะเอาไปใช้งานจริงสัก14ใบนะครับ หรือว่า13ใบก็พอได้นะครับ13ใบแต่ว่าน่าจะต้องเป็นสักวง27ไม่นั้นก็26นะครับถ้า28ไปเดี๋ยวมันจะ กระแทกนะครับ ถ้า12ใบนี้ไม่เหมาะนะที่จะไปทำงานนะครับแต่ว่าวิ่งเล่นได้พอได้ แต่ว่าสั่นโอ้โหปวดแขน <laughs> คิดถึงล้อนกเลยไม่น่าขายไปเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากไอ้ผลงานก็ท่อของเสือท่อซิ่งนะครับ สายพานจระเข้ลูกโลก โอ้ช่างปอน โครงตานกคุบปืนใหญ่คู่ ฝากให้หมดทุกอย่างนะครับ <laughs> เนี่ยสายพานจระเข้ลูกโลกใช้ดีมากนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ